โดย
บ่ได้อยากเรียนอีกบ่ล่ะ
บ่อยากเรียนแล้ว เพราะว่าน้องหลาย
เอาน้องลาย
แม่น
น้องลายนี่คือการใช้จ่ายเฮียนจังซี่บ่ล่ะ
โดย แม่น
อ๋อการใช้จ่ายเงินคำบ่ทั่วถึง
แม่น
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสู่คนพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วพ่อพี่น้องเนาะก็มาพบมาเจอกับบ่าวเชียงน้อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวเชียงน้อยก็ผ่านมาพี่น้องเนาะผ่านมาบ้านว่าจะเข้าไปหาพ่อไม้ลูกซี่พี่น้องเอ้ย บ้านนุนทันเพิ่นน่ะพี่น้องเนาะก็ผู้ที่เห็นน้องๆนางล่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นขาย หมากบัวอีกแล้วพี่น้องเนาะตาม ถนนหนทางพี่น้องเอ้ยเส้นนี้แหละพี่น้องไปบ้านนุนทันเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องได้ไปเบิ่งน้ำกันเนาะมื้อเช้าก็สิซื้อหมากบัวซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ตามที่มาที่ไปเพิ่นจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาละสบายดี
สบายดี
เดี๋ยวขายหมากบัวเนาะ
โดย
หมากใหญ่แท้นี่พี่น้องเอ้ย ให้ตึงเนาะส่วนหลายไปซื้อมีแต่ในเหี่ยวๆ
โดยหาก็เก็บมาแต่หนอง
ในบ่ค่อยใหญ่ อ๋อใหม่ๆสดๆได้บ่นี่น่ะเนาะ
แม่น
หมากบัวซื้อบ่หรือว่าแบบใดเนาะ
บ่บักบัวหนองตัวเองปลูก
หมากบัวอันชุมเจ้าเฮ็ดเอามาขายเองบ่
แม่น เป็นหนองเอง
อ๋อน้องเองเลย
โดย
อ๋อเมนบ่ข้างหลังน่ะ
แม่น
อ๋อไหนพี่น้องเนาะ เพิ่นมีน้องหมักบัวแต่เพิ่นมานั่งขายนี่
อืม
เลย <laughs> อยู่ร่วมกันสองคนเนาะมาขาย
โดย
อันน้องหล่าจะบ่นี่ฮะ
บ่
น้องจะบ่
เรามาขายนำเพิ่นหลังมาเกี่ยวข้าวช่วยเพิ่น
เลยเป็นหยังล่ะเจ็บตาบ่คือสีตา <laughs> เลย เดี๋ยวอันอาจจะซื้อซอยเด้อ
โดย
แต่ว่าถามที่มาที่ไปจักหน่อยเนาะอันนี้อยู่บ้านอย่างเนาะนี่ฮะนะ
โดย บ้านโนนสีทัน
นู้นสีท่านบ่นี่นะ
โดย
นู้นสีท่านมันขึ้นอยู่กับเมืองจำพรบ่
แม่น
เลย อันได้ทำได้เฮียนอยู่บ่ล่ะ
เราว่าเรียนห้อง ป.4 แล้วก็ออกไปเฮ็ดเวียก
ตอนนี้บ่
โดย แม่น
ออกมาแต่หึงนะบ่
ออกเฮิงแล้ว
จบป.4
จบ ป .4
จบป .4 แล้วก็ออกมา
แม่น
ตอนนี้ก็บ่ได้ทำบ่ได้เฮียนตอนนี้เนาะ
แม่น
ก็แบบอยู่ธรรมชาติหา
แม่น
ค้าขายหมักบัวไปแบบนี้บ่ล่ะ
โดย แม่นแล้ว
ชื่อหยังเนาะเจ้าน่ะ
เราชื่อโซ
ชื่อโซ อายุจักปีแล้วเนาะตอนนี้ฮะ
14
อายุ14
โดย
เพิ่งยังอายุ14เนาะ
โดย
บ่ได้อยากเรียนอีกบ่ล่ะ
บ่อยากเรียนแล้ว เพราะว่าน้องหลาย
เอาน้องลาย
แม่น
น้องลายนี่คือการใช้จ่ายเฮียนจังซี่บ่ล่ะ
โดย แม่น
อ๋อการใช้จ่ายเงินคำบ่ทั่วถึง
แม่นแล้ว
ก็เลย ออกมาบัดนี้เนาะ
โดย ออกมา
โดย อันน้องหล่าเพิ่นนี่ก็เป็นพี่น้องเจ้าบ่
แม่นแล้วมาเกี่ยวข้าวนำเพิ่น
อะล่ะ <laughs> อันชื่อหยังเนาะเจ้าน่ะ
บ่
ຊື່แต้ม
ชื่อเต็ม
โดย
อ๋อโดยอายุจักปีแล้วเนาะเจ้า
อายุ 10 ปี
10 ปีบ่ป้า10
แม่น
ปีคือผู้ใหญ่แท้
เพิ่นกินหลาย
กินลายบ่
แม่น
ป้าเลยผู้ใหญ่เนาะ
แม่นแล้ว
อันได้หำได้เฮียนอยู่บ่เจ้า
ได้
เฮียนอยู่เนาะ
โดย
อยู่ปหยังแล้วตอน
ป.4
เฮียนอยู่ป.4
แม่น
มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ
โดยวัน
วันอาทิตย์ก็ได้หยุดมื้อนี้
แม่น
มานั่งขายหมากบัวนำหมู่เนาะ
แม่นแล้ว
<laughs> ไอ้เลี้ยงกันสิว่าก็เป็นน้องเนาะเป็นพี่น้องกันค้าขายหมากบัว มีแต่อย่างเดียวบ่เนาะ
มีแต่อย่างเดียว
ปูปลาน้ำหอยบ่ได้มีบ่
บ่ได้มีค่าเกี่ยวข้าวบ่ได้ไปหา
ค่าเกี่ยวข้าว
แม่นแล้ว
เลยเอาแต่หมากบัวนี่มาขาย
แม่นแล้ว
ส่วนหลายก็หม่องขายนี่แต่ซุมื้อบ่อันน้องขาย
แม่นซุมื้อ
ก็ติดถนนหนทางพี่น้องเอ้ยเนาะรถเพิ่นก็นี่แหละขี้ฝุ่นไงกรุ๊บเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ขายทุกมื้อเนาะป้าแม่นบ่ได้อันหม่องนี่เนาะ
แม่น
เพิ่นขายพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาลำหักออก
แม่น
น้องลาเพิ่นเนาะ เดี๋ยวอันครอบครัวน้องอันอยู่นำกันจักคนเนาะ
เก้าคน
ป้าเก้าคนพุ
แม่น
เจ้าน่ะเป็นผู้กกบ่หรือว่าเป็น
เป็นผู้ที่สาม
เป็นผู้ที่สาม
แม่นผู้กกหั่นไปเฮ็ดเวียงอยู่เวียงจันทน์
อ๋อเป็นอ้ายเป็นอ้ายบ่
อ้ายบ่มีเอื้อยมีแต่อ้าย
โดย ตัวนี้อยู่เก้า รวมทั้งเบิดน่ะเก้าคน
แม่นแล้ว
น้องเจ้าอันผู้ใหญ่แล้วบ่
ใหญ่ใหญ่แล้วสองคน ฝาแฝดหนึ่ง
เอามีผาแพทย์อีก
แม่นมีฝาแฝด
อ๋อ โดยอ๋อนี่บ่อันเฮือเจ้าข้างในนี่บ่
อันนี้เขามาขายเครื่องเสร็จแล้ว
โดยแต่อันหม่องอยู่นี่บ่ได้แม่นหม่องของเจ้า
แม่นบ่แม่น
อ๋อ
ของผู้นี้
อ๋อหม่องอันของน้องหล่าผู้นี้บ่
แม่น
อ๋อเจ้านั่นมาแต่บ้านน่ะมานั่งขายอยู่นี่
แม่นมาเกี่ยวข้าวแล้วก็มานั่งขาย
โดยอันน้องแพทย์นั่นน่ะเท่าไหร่เนาะจะขวบแล้ว
5 ขวบ 5 ปี
โอ้5 ปี
แม่น5 ปี
อ๋อก็ได้5 ปีเนาะใหญ่แล้วซะ
แม่น ผู้ชาย
เป็น
แฝดผู้ชาย
มีน้องแฝดเนาะ
แม่น
โดยก็ถือว่าบัดนี้ก็เนาะมาค้าขายแบบนี้ตลอดเลย
ก็บ่ตลอด
เป็นช่วงบ่
แม่นเป็นช่วง บางเทื่อเผาได้หลายแล้วก็มาขายสิ
โดย บาดนี้เนาะทางนี้พี่น้องเอ้ยหมักบัวเพิ่นมัดเท่าได้น้องนี่ฮะ
มัด 5,000
มัด5,000
โดย
เอ้าคือถูกแท้ อ๋อพี่น้องเอ้ยมัด5,000พี่น้องบ่เสียงซื้ออยู่ริมสุยเนาะก่อนหน้า มัดละ20,000น่าซื้อนะ
ส่ำนี้บ่
มาประมาณห้าหกหมาก
แล้วเขาเจ้าซื้อนำหนอง บิดมาแล้วเขาเจ้าไปซื้อต่อเด้เขาเจ้าขายแพง
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นไปรับมาแต่ก็มาขายต่อเพิ่นก็ได้ขายแพง อันนี้นะน้องนะเล็ดจาก
จากหนองเลย
จากหนองของตัวเองเลย
แม่น
ก็เลยมาขายถึกแน่จังหน่อย อ๋อโดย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  นี่เนาะน้อง เดี๋ยวอาจจะ อุดหนุนซอยเนาะจัก
โดย
เอาจัก สามมัดก็ได้เด้อน้องเด้อ
โดยหักบ่
<laughs> เออฮักให้อ้ายได้ก็ได้เนาะ
มันเสียหนูนะคะ
<laughs> เออนี่วางไว้ก่อนก็ได้เนาะวางไว้อ้ายมันก็ได้ เอ้าหมักเงี้ยวบ่สะอันนั้นน่ะ
แม่น
บ่มีหมักบ่มีขายบ่หมักเงี้ยว
บ่มีซื้ออยู่ตลาด
อ๋อน้องไปซื้ออยู่ตลาดบ่
แม่น
โดยโดยโดย เฮียนแล้วเนาะบ่ได้ทำได้เฮียน ออกมาขายมาบอกมาบัวบ้านนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ เดี๋ยวเสียงก็สิจ่ายเงินให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอุดหนุนเพิ่นสามมัด มัดละ5,000กีบพี่น้องเอ้ยมีแต่ในตึงๆเนาะ
โดย
นะพี่น้องเอ้ย มีแต่ในใหญ่ๆ ฮะหาน้องอ่ะเนาะ โดย <laughs> โดย เนาะทั้งเบิดเป็น15,000กีบเนาะ
โดย
โดยแต่อ้ายเอาให้น้องอัน20,000เนาะ
โดย
อ้ายบ่เป็นหยังก็ได้เด้อน้องเด้อโดยโดย ขายให้เบิดไวๆเนาะเดือแต่ซ้ำนี่บ่
โดย
ขายแต่เช้าพุ่นเนาะ
แม่นแล้ว
อันนี้พอเดือเบิ่งหานับเบิ่งก่อนพี่น้องเดือเท่าใด2 4 6 7เดือ7เนาะก็ประมาณ เดือ30 35,000พี่น้องเอ้ย
อืม
จังไดก็ให้ขายเบิดไวๆเนาะมื้อนี้
โดย
กินข้าวกินน้ำนะบ่เนาะ
กินแล้วแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เนาะเป็นแต่แซ่บแท้ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะตัว
โดย แม่น
แกงหน่อไม้ เป็นหน่อไม้ไร่เฮาเด้อบ่เป็นไม้หยังเนาะ
เป็นหน่อไม้นี่อยู่ในสวน
อ๋อหน่อไม้ไผ่ในสวนเฮานี่เนาะ
โอ้บ่ได้ถอน
โดยบ่เป็นหยังดอกเนาะพอดีสนับสนุนน้องเพิ่นเลยบ่เป็นหยัง
โดย
<laughs> บ่เป็นหยังดอก
ບໍ່.
ขายได้เท่าใดแล้วน้องมื้อนี้แต่เช้ามานี่
ໄດ້ເທົ່າໃດ?
ບໍ່ຈັກ ບໍ່ໄດ້ນັບ.
โอ้ แสดงว่าได้หลายได้นี่เนาะ
ແມ່ນ.
ขายเบิดซุมื้อบ่นี่นะ
แม่นแล้
ว อ๋อ โอเคเนาะ ซะเนาะ อ้ายเดินทางก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย ขอบใຈ.
โดย โดย <laughs> ขายเบิดไวๆ เนาะ
โดย
โดย โดย โอเคพี่น้องเนาะ เชียงกะแวะซื้อหมากบัวพี่น้องเอ้ย สามมัดเนาะ ก็ได้ให้น้องเพิ่นน่ะ 20,000 เลยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องทอนเนาะ ก็อุดหนุนน้องๆ หล่าๆ เพิ่นพี่น้องเอ้ย ร้านค้าชาวขายนำถนนหนทางพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นกะผู้หน้าตาดี แล้วก็เว้าดีเว้าม่วนพี่น้องเอ้ยเนาะ น่าสนับสนุนพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะ จั่งใดกะบ่าวเชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ต่างประเทศพุ้นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อของอยู่ของกินตามถนนหนทางพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดก็ขอให้ทางผู้ใหญ่ที่อยู่ต่างประเทศ ที่ให้การสนับสนุนช่องของบ่าวเชียง ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง มีสุขภาพเข้มแข็ง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจได้ปรารถนาเนาะ จั่งใดโอเคพี่น้องเนาะ บ่าวเชียงก็สิได้เดินทางไปบ้านโนนทันก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็บ่าวเชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามได้ให้กำลังใจบ่าวเชียงโดยมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าใหม่หรือเก่าตั้งแต่ต้นจนจบพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้บ่าวเชียงแหน่เด้อพี่น้องเนาะ เพื่อให้บ่าวเชียงได้สร้างคลิปดีๆ ให้พ่อพี่น้องได้รับชมอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาเจอในคลิปหน้าของบ่าวเชียงอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้อง จั่งใดก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย